สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพบประชาชน เราพบกันทุกเช้าวันศุกร์ครับทางสวทบึงกาฬ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ็น ซี Cable ที วี รวมไปถึงสถานีเครือข่ายทุกเครือข่าย เช้าวันนี้นะครับกับเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษสำหรับรายการผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพบประชาชนในเช้าวันนี้กับผมขวัญประชาร่าเริงนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการทำหน้าที่ดำเนินรายการครับเราจะไปพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬคนใหม่ผู้ว่าคนที่หกของจังหวัดบึงกาฬท่านพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ครับท่าน มีเรื่องราวต่างๆที่จะพูดคุยกับพี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นประวัติของท่านนะครับแนวนโยบายการทำงานของท่านแล้วก็เรื่องที่ท่านอยากจะฝากกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในประเด็นต่างๆใน สัปดาห์นี้กับเทปแรกนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกับผู้ว่าพงศักดิ์ปรีชาวิทย์กันครับ
ครับต้องกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือเป็น นิมิตหมายอันดีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดคนที่หกของจังหวัดบึงกาฬ ได้เข้ามารับตำแหน่งนะครับ ผู้ว่าท่านนี้ชื่อพงศักดิ์ นามสกุลปรีชาวิทย์ ก็ได้รับแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับต้องกราบเรียน กราบสวัสดีแล้วก็ขออนุญาตมารายงานตัวเพื่อจะ นำเรียนสิ่งที่ผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้เนี่ยมีความเป็นห่วง แต่อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีเนี่ย ความภาคภูมิใจในการมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นความภาคภูมิใจสำหรับตัวผมเองกับครอบครัว ผมเองเป็นคนภาคตะวันออกนะครับเป็นคนจังหวัดชลบุรี แล้วก็ปัจจุบันก็อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้ว ก็คงมีเวลาพัฒนาอีกไม่นานนักแต่อย่างไรก็ดีผมคิดว่าช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมจะต้องนำข้อเท็จจริงนำความจริงแล้วก็นำยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดบึงกาฬเนี่ย มานำเสนอต่อพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดบึงกาฬซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นจังหวัดหนึ่งเป็นจังหวัดน้องใหม่ ล่าสุดนะครับเป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ด เออที่สำคัญที่สุดเนี่ยความเป็นจังหวัดที่อยู่อีสานเหนือสุดเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าพี่น้องประชาชนได้เห็นจังหวัดบึงกาฬของเรา ในแผนที่เราจะพบว่าพื้นที่ของเรา สี่พันสามร้อยห้า ตารางกิโลเมตรเนี่ยอยู่เหนือสุดเลยนะครับของอีสานเหนือติดกับพรมแดนของประเทศเพื่อนบ้านคือ สปป.ลาวนะครับซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน เราจะพบว่าวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของคนบึงกาฬเนี่ยนะครับก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่ผสมกลมกลืน กับพี่น้องชาวสปป.ลาว จึงเป็นเหตุหนึ่งครับที่เราเนี่ยจึงมีความผูกพันเหนียวแน่นนะครับโดยเฉพาะการสืบสานเรื่องวัฒนธรรมประเพณีกับเรากับพี่น้องเพื่อนบ้านข้างเคียงของเราเนี่ย ในพื้นที่ของเราที่ติดต่อกับเราเราพบว่าเป็นพื้นที่ถึงเป็นนับร้อยกิโลนะครับซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดลาวถึงสามทิศด้วยกัน แปดอำเภอของเราในพื้นที่ห้าสิบสามตำบลหกร้อยสิบห้าหมู่บ้านของจังหวัดบึงกาฬเนี่ยพี่น้องคงทราบใช่ไหมครับว่า หากเราเปรียบพื้นที่ของบึงกาฬเนี่ยนะครับ จากแปดอำเภอห้าสิบสามตำบลหกร้อยสิบห้าหมู่บ้านเราสามารถที่จะเปรียบหรือเทียบเทียงของพื้นที่ของเราได้ว่าเป็น แปดอำเภอที่มีศักยภาพมีความโดดเด่นมีความน่าสนใจค่อนข้างเยอะ เราทราบกันดีนะครับว่าจังหวัดบึงกาฬเราแยกออกจากจังหวัดหนองคายตั้งแต่ปีห้าสี่ แปดอำเภอที่เราได้รับมาเนี่ยเป็นแปดอำเภอที่มีที่ท่องเที่ยวต้องถือว่ามีที่ท่องเที่ยวติดอันดับ top ที่ท่องเที่ยว top hit ของคนทั่วโลกเลยนะครับจะสังเกตดูว่าในแปดอำเภอที่ติดเขาเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างอำเภอเซกา อำเภอ โซ่พิสัย พรเจริญหรือแม้แต่อำเภอศรีวิไลเนี่ยนะครับก็มีลักษณะโดดเด่นมีวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามโดยเฉพาะมีเป็นเป็นที่ตั้งของ ที่วัดป่าซึ่งมีชื่อเสียงมีอริยสงฆ์มากมายที่คนทั้งภาคกลางภาคเหนือและทั่วประเทศเนี่ยมาปฏิบัติธรรมมาเริ่มสายศรัทธามากมายอันนี้เป็นเสน่ห์ของสี่อำเภอของเราที่ติดเขา แต่สำหรับสี่อำเภอที่ติดโขงนะครับก็จะมีพื้นที่ของที่ตั้งของอำเภอเมืองบึงกาฬซึ่งท่านทั้งหลายซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลากลางแห่งนี้นะครับเป็นที่ตั้งของ อำเภอปากคาดอำเภอบึงโขงหลงแล้วก็บุงคล้านะครับทั้งสี่อำเภอเนี่ยถือเป็นอำเภอติดโขง ในสี่อำเภอติดโขงกับติดเขาเนี่ยนะครับเราจะมีวัฒนธรรมประเพณีที่เหนียวแน่นมีการประสานสม กลมสมกลมกลืนการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ท่านพี่น้องประชาชนชาวบึงกาฬคงทราบนะครับว่าในยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเนี่ยเราพบว่าคนบึงกาฬนั้นมีความภาคภูมิใจกับผลิตภัณฑ์สำคัญโดยเฉพาะพืชยางพารา ยางพาราจึงเป็นคำขวัญสำคัญของคนบึงกาฬของเรา ในช่วงที่ยางพารานั้นราคาสูง คนบึงกาฬของเราก็ลืมหน้าหน้าปากนะครับมีความสุขนะครับเศรษฐกิจเจริญทำให้มูลค่าการค้าของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายแต่ความเจริญของคนบึงกาฬภายใต้สภาวะยางที่มีราคาสูงเนี่ยก็ยังมาซึ่งปัญหาสังคมซึ่งในตอนท้ายเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้เนี่ยครับก็จะนำเสนอสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องคิดว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่หรือจะเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องมาช่วยกันแก้ไขนะครับ ในช่วงที่ยางพาราราคาตกเนี่ย ก็เป็นช่วงที่คนบึงกาฬนั้นพบว่ามันกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของเรานะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความพอเพียงมีความยึดมั่นนะครับมีการรู้จักเก็บออมมีความมัธยัสถ์นะฮะไม่ให้เกิดภาวะที่เขาเรียกลูกลูกโป่งแตกนะฮะในช่วงที่เราที่ยางราคาดีเราจะพบว่าในเขตเศรษฐกิจทั้งในพื้นที่ริมโขงและริมเขาเนี่ยนะครับ คนบึงกาฬนั้นมีความสุขนะฮะมีการท่องเที่ยวอย่างมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏการก็กลายเป็นว่าเศรษฐกิจของบึงกาฬเติบโตโดยขาดความรอบคอบหมายความว่าเศรษฐกิจของเราโตเนี่ยนะครับท่ามกลางความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นการโตเพราะเศรษฐกิจแต่เป็นการโตเพราะการรู้สึกว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นการกอบโกยเพื่อให้ได้มาซึ่งผลกำไรอันนี้ครับเป็นอันตรายอย่างยิ่งผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยใครขอความกรุณาพี่น้องประชาชนว่าในการพัฒนาจังหวัดเนี่ยนะครับยุทธศาสตร์จังหวัดก็ดีไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์เรื่องยางพาราการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือโลจิสติกเนี่ยเป็นหน้าที่ของกลุ่มจังหวัดและจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยรองผู้ว่าปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการทั้งสามสิบสองหน่วยงานเนี่ยเรามีหน้าที่เอางบประมาณ ซึ่งภาษาราชการเขาเรียกว่างบฟังก์ชัน ในการมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในสู่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆดังนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยแทบจะไม่ต้องตระหนกตกใจเรื่องการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเลยครับแต่สิ่งที่การพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ผู้ว่ามีความห่วงมากที่สุดไม่ใช่เรื่องการท่องเที่ยว แต่ผู้ว่าจะจะเสนอความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเพิ่ม จี ดี พี จังหวัดดีไหมครับภายใต้แปดอำเภอห้าสิบสามตำบลหกร้อยสิบห้าหมู่บ้านเนี่ยเรามี จี ดี พี หกหมื่นสองพัน บาทต่อคนต่อหัวต่อปีซึ่งถือว่าไม่สูงมาก เทียบกับจำนวนพื้นที่ของเรา สี่พันสามร้อยห้า ตารางกิโลเมตรเรามีประชากรถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คนมีความหนาแน่นของจำนวนประชากรเนี่ยไม่มากมายนักแต่พี่น้องชาวบึงกาฬที่เคารพรักทุกท่านครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดมีความเห็นว่าทำไมโอกาสของเราเนี่ยมาถึงแล้วแต่คนบึงกาฬเราควรจะมาสำรวจตัวตนให้ดีซะก่อนเปรียบเสมือนว่าหากเราจะพัฒนาอะไรแล้วเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองซะก่อน สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นตรรกะหรือเป็นบริบทชัดเจนของของการพัฒนาเบื้องต้นนะครับเหมือนเหมือนกับเรานำปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระราชทานให้กับคนเมืองกาญไม่ว่าจะเข้าใจเข้าถึงพัฒนาหรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ผู้ว่าพูดอย่างนี้เนี่ยต้องการจะเน้นว่าในช่วงที่เราลืมหน้าอ้าปากหรือพยายามที่เศรษฐกิจของเราเจริญเติบโตเนี่ยคนบึงกาฬต้องรู้จักมัธยัสถ์เก็บออมนะครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือในช่วงที่ยางราคาสูงพี่น้องบึงกาฬไปออกรถป้ายแดงออกปิกอัพป้ายแดงรถเก๋งป้ายแดงมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดสถานบริการผับบาร์แน่นหมดนะครับคาราโอเกะเต็มทุกห้องนะครับก็นำมาซึ่งการประพฤติที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการประพฤติผิดกฎจราจรผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยผู้ว่าไม่อยากให้เกิดสิ่งเหล่านี้เลยครับแต่ถ้าเราเข้าใจในสภาพพื้นที่ของบึงกาฬอย่างแท้จริงเนี่ยเรามาสร้างความเข้มแข็งของเมืองมาสร้างวินัยให้เกิดขึ้นกับคนบึงกาฬผู้ว่าเห็นว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราจะเป็นการสร้างพื้นฐานที่เข้มแข็งของการพัฒนาบึงกาฬอย่างแท้จริงทำไมผู้ว่าถึงพูดอย่างนี้ครับที่พูดอย่างนี้เพราะว่าผู้ว่ามองเห็นว่าในภายภาคหน้า ในการเอาชีวิตของคนบึงกาฬทั้ง สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน คนใน แปด อำเภอ ห้าสิบสาม ตำบล หกร้อยสิบห้า หมู่บ้าน ไปผูกพันกับ จี ดี พี จากราคายางนั้น เป็นการเป็นการฝากความหวังที่สุ่มเสี่ยงที่สุด ที่จริงแล้วราคายางน่าจะเป็นตรรกะพูดง่ายๆเป็นรายได้หลักก็จริงนะครับแต่คนบึงกาฬมีสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมมีลักษณะทางกายภาพที่ดีงามมีสังคมที่แข็งแรงมีสถานะทางครอบครัวที่อบอุ่นทำไมเราไม่หันกลับมามองสิ่งเหล่านี้ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างความเจริญในเมืองเติบโตทั่วโลกที่เขามีความเข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีหรือเป็นประเทศต่างๆที่เขามีวัฒนธรรมประเพณีที่แข็งแรงเราจะพบว่าประเทศเหล่านี้แหละครับที่เขาสามารถต่อยอดเรื่องการท่องเที่ยวก็ดีการพัฒนาเพิ่มรายได้กับประชากรที่ดีมาจากฐานที่เข้มแข็งของพลเมืองที่มีวินัยในการดำรงชีวิตมีระเบียบแบบแผนมีการรักษาความสะอาดผสมปนเปกันไป ผู้ว่าราชการจังหวัดมีความเห็นว่า ปัจจุบันรัฐบาลโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ่งที่ท่านคาดหวังกับพลเมืองพี่น้องประชาชนชาวไทยก็คือการคืนความสุขการสร้างความเข้มแข็งโดยเฉพาะการสร้างวินัยให้กับคนไทยทำไมนโยบายของรัฐบาลก็ดีนโยบายของกระทรวงต่างๆก็ดีโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังพูดติด ทุกครั้งที่ให้มอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือการกวดขันในเรื่องการรักษาความสะอาดซึ่งเมื่อผู้ว่าได้เข้ามารับหน้าที่ผู้ว่าก็มีความเห็นว่า หากคนบึงกาฬของเราเนี่ยนะครับในทุกองค์กรท้องถิ่นซึ่งมีอยู่ประมาณหกสิบแห่งเนี่ยนะครับ ในทุกชุมชน ในทุกหมู่บ้านในทุกอำเภอ เราหันกลับมาสร้างสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด ก็คือหันกลับมาสร้างวินัยให้เกิดกับตัวเองสังคมครอบครัวน่าจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดมากพอเราไปเชื้อเชิญใครมาลงทุนในบ้านเราซะอีกหมายความว่าการสร้างวินัยในการรักษารักษาความสะอาดก็เปรียบเหมือนผู้ว่าเชิญชวนพี่น้องประชาชนหันกลับมาสร้างความดี พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ การสร้างความดีนั้นไม่ต้องลังเลไม่ต้องรอคอยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นสามารถทำได้เดี๋ยวนี้ทันทีไม่ต้องกลัวใครจะมาเห็นนะครับผิดกับการทำความชั่วต้องแอบทำต้องลักลอบทำกลัวคนจะมาเห็นกลัวคนจะมาจับผิดดังนั้นผู้ว่าจึงเปรียบเปรยการสร้างวินัยในการรักษาความสะอาดเปรียบเสมือนการรักษาความดี เมืองของเรานั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีธรรมะนะครับครองใจมีอริยสงฆ์มากมายผู้ว่าราชการจังหวัดจึงจึงไม่อยากให้คนบึงกาฬนั้นเสียโอกาสเป็นอย่างดีที่สำคัญที่สุดในยุทธศาสตร์ของการพัฒนา จี ดี พี เรื่องการท่องเที่ยวนั้น เราจะมีการนะครับในอนาคตอันใกล้เราจะมีความเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสปป.ลาวในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ในพื้นที่ของบึงกาฬเชื่อมกับปากซันพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทราบไหมครับว่าสะพานแห่งนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมูลค่าทางการค้าที่เกิดขึ้นเป็นองค์คาพยพที่ครบวงจรของคนบึงกาฬไม่ต่ำกว่าปีละสามร้อยล้านบาท แต่ถึงเวลานั้นเนี่ยผู้ว่ากลัวเหลือเกินถ้าโครงสร้างพื้นฐานของเราไม่แข็งแรง การเติบโตทางเศรษฐกิจแบบนี้ก็จะนำมาซึ่งความเปราะบางจะเป็นการเสียโอกาสอย่างยิ่งของคนบึงกาฬมาวันนี้ผู้ว่าเห็นว่าเรามีเวลา เรามีโอกาสเรามาสร้างความสัมพันธ์เรามาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างความสามัคคีสร้างริเริ่มสร้างวินัยด้วยการรักษาความสะอาดดีไหมครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้ เดินสายออกไปมอบนโยบายอำเภอมาวันนี้ในวันบันทึกเทปผู้ว่าไปมอบนโยบายถึงหกอำเภอไปขอฉันทามติไปขอความสมัครสมานสามัคคีไปขอแรงใจจากพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรหัวหน้าศูนย์ราชการในหกอำเภอที่ผ่านมาทุกคนเห็นเป็นตรงกันตบมือเป็นอนัตสัญญาณว่าเราจะร่วมเดินทางไปด้วยกันเราจะร่วมสร้างวินัยไปด้วยกันดังนั้นเมื่อท่านผู้ว่าเดินสายมอบนโยบายครบแปดอำเภอผู้ว่าคิดว่าเราจะเริ่มมีการจัดระเบียบนะครับจัดระเบียบความเป็นระเบียบเรียบร้อยในตัวเมืองเมืองเมืองบึงกาฬซึ่งเป็นถือว่าเป็นฐานที่ตั้งของศาลากลางจังหวัด เป็นที่เชิดหน้าชูตาของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเมืองกาญเราจะต้องสร้างวินัยของคนเมืองกาญให้เกิดความความมีมาตรฐานของคนในฐานะที่เป็นคนไทยจะก้าวสู่ยุคการเป็นประชาประชาคมอาเซียนหมายถึงว่าคนบึงกาฬนั้นมีระเบียบวินัยมีความสะอาดของบ้านของเมืองมีอาหารที่มีความเป็นมาตรฐานมีการบริการที่มีมาตรฐานไม่เอารัดไม่เอาเปรียบต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบ คนบึงกาฬมีน้ำใสใจคอมีมิตรภาพมีความเมตตากรุณา นั่นแหละครับก็จะเป็นจุดแข็งทำให้คนบ้านเมืองทั้งหลายที่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างประเทศเขามารับบริการที่บ้านเราเขามีความสุขในการมาเที่ยวเมืองกาญทั้งทั้งที่ที่ท่องเที่ยวนั้นมากมายก่ายกองคนบึงกาฬไม่ต้องทำอะไรครับ รักษาระเบียบวินัยอย่างเดียวรักษาความสะอาดอย่างเดียวบริการนักท่องเที่ยวด้วยใจอย่างคนบึงกาฬเขาจะเอาคนบึงกาฬของเราเนี่ยไปโฆษณากันทั้งประเทศและณวันนั้นนะครับเศรษฐกิจบึงกาฬจะเติบโตคนบึงกาฬจะลืมตาอ้าปากลูกหลานของเราจะมีความสุขในพื้นที่ที่เรามีความในภายใต้พื้นที่ สี่พันสามร้อยห้า ตารางกิโลเมตรเราจะพัฒนาพื้นที่ริมโขงนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความสุขนักท่องเที่ยวทุกคนจะมาใช้บริการจะมาเที่ยวจะมาถ่ายรูปจะมาซื้อสินค้าบริการจะมาพักอาศัยจะมาทานอาหารบนความสุขของการบริการของคนบึงกาฬเราได้รับความร่วมมือทุกวันนี้จากทุกภาคส่วนจากหอการค้าจากสภาอุตสาหกรรม เวลานี้เป็นเพียงเริ่มต้นผู้ว่าราชการจังหวัด จะนำสู่ราชการขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ในจังหวัดบึงกาฬผมในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดกราบขอความกรุณาครับกราบขอความร่วมมือกราบขอความตั้งใจในการที่ช่วยกันพัฒนาบึงกาฬมาเถอะครับช่วยกันสร้างระเบียบให้เกิดขึ้นในบึงบึงกาฬของเราสร้างวินัยให้เกิดขึ้นมารักษาความสะอาดอย่างจริงจังสร้างสังคมครอบครัวให้มีความอบอุ่นเด็กของเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ชาวบึงกาฬที่มีคุณภาพที่เป็นพลังแท้จริงของคนไทยภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาวันนี้ พระเจ้าอยู่หัวของเรา ทรงพระชันษามากแล้ว ทรงพระประชวร สิ่งที่พระองค์พระราชทานให้แก่คนประเทศไทยโดยเฉพาะคนบึงกาฬนั้นเป็นพระมหากรุณาธิคุณใหญ่หลวงนัก ผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้จึงกราบเชิญชวนพวกเราแสดงความจงรักภักดีในการที่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติเป็นชาวบึงกาฬอย่างแท้จริงช่วยกันสร้างบึงกาฬให้เป็นปึกแผ่น ให้เป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นน้องใหม่จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดเล่าขานตั้งแต่ใต้สุดยันเหนือสุดของประเทศไทยและขอยืนยันว่าภายในไม่เกินห้าปีนี้ จากศักยภาพของบึงกาฬภายใต้บริบทของความสามัคคี จังหวัดบึงกาฬของเราจะเจริญเติบโตไม่น้อยกว่าเมืองใหญ่ๆในแผ่นดินนี้โดยเฉพาะเมืองชายแดนผมเรียนยืนยันว่าหากคนบึงกาฬสร้างวินัยได้เร็วเท่าไหร่บึงกาฬจะพัฒนามากเท่านั้น จี ดี พี ของจังหวัดจะขยับจาก หกหมื่น กว่าขึ้นไปเป็น หนึ่งแสน กว่าภายในไม่เกินสองปีและเมื่อวันนั้นมาถึงนะครับท่านจะพบว่าเราพบความสุขที่แท้จริงซึ่งความสุขตรงนี้แหละครับเป็นของขวัญอันสำคัญที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้เนี่ยจะขอมอบล่วงหน้าเลยสำหรับพี่น้องชาวบึงกาฬในปีใหม่ที่จะถึงนี้และมอบให้เป็นของขวัญสำหรับพี่น้องประชาชนของเราที่เป็นลูกหลานกำลังเติบโตรับเป็นของขวัญเป็นพรอันประเสริฐสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราเพื่อให้คนของบึงกาฬนั้นสามารถเป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆสำหรับประเทศชาติแห่งนี้นะครับในเบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดขอความกรุณาขอวิงวอนและขอรายงานตัวนะครับที่สำคัญที่สุดผู้ว่าคนนี้ได้ไปพูดมอบนโยบายสำหรับ หกเจ็ด อำเภอที่ผ่านมา ผู้ว่าขอเรียนผ่านสื่อแห่งนี้ว่าสำหรับผู้ว่าคนนี้นะครับเวลาไปเปิดงานที่ไหนเวลาไปเปิดงานให้ใครนะครับในฐานะที่เราเป็นข้าราชการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอความกรุณาท่านทั้งหลายนะครับผู้ว่าจะไม่รบกวนท่านทั้งหลายเลยในเรื่องข้าวข้าวปลาอาหารไม่ต้องเลี้ยงข้าวผู้ว่านะครับไม่ต้องมอบของขวัญของฝากให้ผู้ว่าใช้ผู้ว่าทำงานเพื่อสังคมผู้ว่าคนนี้ยินดีนะครับบริการท่านทุกเรื่องขอความกรุณาท่านไม่ต้องเลี้ยงข้าวนะครับไม่ต้องมีของฝากของฝังถ้าเป็นเรื่องประเพณีนิยมไม่เป็นไรครับแต่การเชิญผู้ว่าไปงานขอความกรุณานะครับและที่สำคัญที่สุดเราจะรวมใจทุกภาคส่วนของคนบึงกาฬไม่มีการแยกนะครับไม่มีการแยกฝ่ายไม่มีการแยกพวกผู้ว่าราชการจังหวัดไม่มีการเมืองเราเป็นข้าขององค์เดชะเป็นคนบึงกาฬโดยโดยสถานะโดยตำแหน่งผมขอรวมน้ำใจคนบึงกาฬเป็นหนึ่งเดียวนะครับจะจัดงานทุกอย่างเป็นเอกภาพโดยเฉพาะเดือนเมษาที่จะถึงนี้ผู้ว่าขออนุญาตพูดพูดผ่านสื่อเลยนะครับ เราจะมีการจัดงานสงกรานต์เป็นงานใหญ่ของจังหวัด ให้อำเภอทั้งแปดอำเภอนั้นได้นำความสวยงามของอำเภอนะครับมาเป็นรถขบวนแห่มีประเพณีพื้นบ้านมารำโชว์นะครับเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบึงกาฬเราจะให้สวน ขบวนคาราวานทั้งแปดอำเภอนั้นได้มีการโชว์รถบุพชาติในงานสงกรานต์ประจำปีผ่านถนนที่มีความสวยงามของเมืองบึงกาฬคือริมแม่น้ำโขงเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่สร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดแก่เมืองบึงกาฬครับเพื่อประจักษ์พยานเผยแพร่ไปทั่วแผ่นดินนี้ว่าบึงกาฬนั้นเรารักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามบนความมีจิตใจดีของคนบึงกาฬไม่เอารัดเอาเปรียบมีวินัยมีความสะอาดมีความมั่นคงมีความปลอดภัยอันนี้แหละครับเป็นไฮไลท์หรือเป็นธีมงานสำคัญของคนบึงกาฬที่จะเคลื่อนขึ้นภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ในนามของผู้ว่ากราบขอบพระคุณนะครับและขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับกราบขอบคุณนะครับสวัสดีครับ